ลากออกมา ปึ๊บ เปลี่ยนสีให้กับมันซะ ตอนดาวสีนี้ก็แล้วกัน
เปลี่ยนยังไงนะ
นะเสร็จละเตรียมปุ่มเรียบร้อยละ ปุ่มนี้ลองเช็คดูใส่ action แล้วยัง action ไม่ยอมติดมาด้วยโอเคแต่ไม่เป็นไร
แค่เปลี่ยนข้างนอกนี่ยังไงนะ
นะครับจากนั้นปุ่มเสร็จละ สร้างเพจ3ขึ้นมา สร้าง layer ใหม่ตั้งชื่อว่าเพจ3 P3 แล้วยังไงครับไป insert keyframe ที่เฟรมอื่นเฟรมที่มันไม่ซ้อนกันอ่ะ คลิกขวา insert keyframe ที่เฟรมที่15 insert keyframe ทีนี้ก็เอารูป
อืม
Polystar มาใส่ สีเดียวกัน ประมาณนี้ Polystar นี่คือส่วนของข้อมูลของเพจ3นะครับ แล้วเราต้องทำยังไงครับ ตั้งชื่อใช่ไหมตั้งชื่อให้กับเฟรมมันซะคลิกที่เฟรม ไปที่ property ตั้งชื่อเพจ3เรียบร้อย ผมก็ไปที่ปุ่มใช่ไหมครับไปที่ปุ่มไป copy code ของปุ่มที่2มาเลย ง่ายๆ คลิกปุ่ม3เพจมันลงไปตรงเพจ ก็เปลี่ยนเป็นเพจ3เสร็จเรียบร้อยทีนี้ การโชว์ของปุ่มมันมาจบที่ เฟรมที่10ก็ insert frame เพิ่มเข้ามาให้มันโชว์ถึงเฟรมที่15 Control Enter เรียบร้อย คุณก็ คุณต้องการข้อมูลกี่หน้าคุณก็สร้างแบบนี้ แค่นี้ครับหลักการมีแค่นี้ นะครับแล้วก็ที่ความจริงที่จะสอนก็คือเนี่ยพอคลิกปุ่มนี้มันจะมี sub menu ย่อย sub menu ย่อยคลิกที่ sub menu ย่อยก็จะ โชว์ภาพขึ้นมาอีก
อืม
ก็ทำเหมือนเดิม ได้ ต้องไปทำข้างๆใช่ไหม